ค่ะ วิทยากรก็พร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุฬาภรณ์เอื้อรักษกุลนะคะดำเนินการอภิปรายค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านกษิต ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัย Thammasat และ ท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ในนามของศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัย Thammasat ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การสัมมนาในช่วงเช้าวันนี้ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ดังที่ท่านได้ฟังท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศพูดไปเมื่อเช้านี้แล้วนะคะในเรื่องที่ในประเด็นเรื่องของการท้าทายต่ออาเซียนในเมื่อเผชิญกับการแข่งขันจากกับสหรัฐกับจีนในเอเชียนะคะ ในเช้าวันเช้าวันนี้เราก็โชคดีมากที่ได้ท่านวิทยากรผู้ทรงความรู้แล้วก็มีทั้งนักวิชาการแล้วก็ท่านที่เคยเป็นผู้ปฏิบัติงานที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยมาแล้วนะคะ ทุกท่านในวันนี้เนี่ยจะมาพูดในประเด็นที่ว่าการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับกับกับจีนนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรต่ออาเซียนบ้าง ท่านคงจะพวกเราทุกท่านในที่นี้คงจะคงจะตระหนักกันว่าในช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนั้น ทุกภาคส่วนของประเทศไทยได้พูดถึงเรื่องนี้กันมากแล้วก็แง่มุมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเนี่ยถ้าดิฉันเข้าใจนะคะดิฉันเข้าใจว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจมากแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย ด้านการเมืองและความมั่นคงเป็นด้านที่สำคัญมากและดังที่ท่านท่านปลัดกระทรวงได้ได้ได้กล่าวไปเมื่อเช้านี้นะคะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่สนใจเรื่องอาเซียนนั้นก็คงจะพบว่าความสำเร็จของอาเซียนที่โดดเด่นมากในช่วงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้แก่ในด้านของการเมืองและความมั่นคงด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าปัญหาที่ท้าทายอาเซียนด้านการเมืองความมั่นคงในขณะนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนในทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แปดสิบ อีกต่อไปแล้วนะคะเราจะมีท่าทียังไงต่อการรับมือการท้า การแข่งขันของสองมหาอำนาจนี้นะคะวันนี้เนี่ย เราจะมีวิทยากรสี่ท่านมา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 ให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกับท่านนะคะท่านแรกเนี่ยคือท่านทูตกสิทธิ์นะคะขออนุญาตเรียกท่านทูตด้วยความอาจอาจจะด้วยความเกรงใจนะคะขออนุญาตเรียกท่านทูตกสิทธิ์ว่าท่านทูตกสิทธิ์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแข่งขันและความร่วมมือของมหาอำนาจทั้งสองในภูมิภาคนะคะแล้วก็จุดยืนของอาเซียนว่าอาเซียนควรจะมีจุดยืนอย่างไรในการรับมืออันนี้นะคะ
ดีครับดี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  ดีครับ
ส่วนเอ่อเรามีท่าน ท่านวิทยากรท่านที่สองท่านอาจารย์จุลชีพซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนและเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากเนี่ยท่านอาจารย์จุลชีพจะมาเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องจีนนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์อาจารย์ประภัสเทพชาตรีจะพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านในเรื่องที่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกากับอาเซียนนะคะแล้วก็เรามีท่านสุดท้ายเนี่ยท่านผู้อำนวยการสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติของจุฬาเนี่ยอาจารย์ทิตินันท์จะมาพูดถึงเรื่องว่าในท่ามกลางการแข่งขันเหล่านี้เนี่ยอาเซียนจะรับมือยังไงนะคะอาเซียนมีความเป็นเอกภาพแค่ไหนหรือว่าเราเราเราถึงเวลาที่เราจะต้องมาห่วงตัวเราเองมากกว่าที่จะไปห่วงคนอื่นหรือเปล่านะคะทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่เราจะพูดกันในเช้าวันนี้ดิฉันขอเชิญท่านทูตเป็นท่านแรกเลยนะคะเชิญค่ะ
ก็ ก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณ ศูนย์อาเซียนมหาวิทยาลัย Thammasat ร์นะฮะที่ให้เกียรติมา พูดคุยให้ให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องวิชาการแท้ๆครับไม่มีเรื่องการเมืองเพราะเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ไปเยอะแล้ว ผมเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์แนวหน้ามาร่วมปีแล้วนะฮะ อาทิตย์ละสองครั้ง ขอความกรุณาเปิดเว็บไซต์ ไปดูบทความเก่าๆที่เขียนเกี่ยวกับจีนอยู่ สี่ห้า เรื่องด้วยกันแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ สี่ห้า เรื่องด้วยกัน วันนี้ได้ขอให้ทางฝ่ายเลขาแจกอันเดียวที่มุมมองของผมต่อ บทบาทของจีนนะฮะในเวทีระหว่างประเทศหวังว่าจะจะเป็นประโยชน์ ผมเห็นว่าประเด็นแรกก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับ สหรัฐอเมริกานั้นมีทั้งการแข่งขัน นะฮะ ผมอยากจะใช้คำว่า competition มากกว่า rivalry rivalry ซะด้วยซ้ำ แล้วก็มีทั้งความร่วมมือด้วยนะฮะการแข่งขันก็แน่นอน มันก็ที่จริงแล้วมันก็สองระบบ แนวความคิดทางการเมืองคือของจีนเข้ามัน พรรคเดียว นะครับของสหรัฐอเมริกาก็สังคมแห่งความหลากหลาย มีการแข่งขันหลายพรรคทางด้านการเมือง นะเพราะฉะนั้นมันก็แข่งกันในแง่อุดมการณ์ว่าสูตรไหน ในการที่จะนำพาประเทศ จะดีกว่านะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ของจีนในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันก็เริ่มมีการพูดจากันมากในแวดวงวิชาการว่าไปไปมาๆแล้วไอ้ระบบพรรคเดียว อาจจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจแล้วก็เสถียรภาพ ทางการเมืองภายในมากกว่าระบบหลายๆพรรค นะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ามันไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพแต่ว่าสิทธิเสรีภาพของคนมันเหนือสิ่งหนึ่งสิ่งใด และถ้าเผื่อมนุษย์มีเหตุผลก็สามารถที่จะนั่งจับเข่าคุยกันได้ ไม่ต้องให้ท่านผู้นำหรือว่าพรรคสั่งแล้วก็ประชาชนหันซ้ายหันขวา แต่ว่าไม่สามารถที่จะปริปาก พูดจาหรือแม้กระทั่งที่จะคิดได้นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่สองประเทศสหรัฐอเมริกา กับจีนก็ก็แข่งขันกันอยู่แล้วนะฮะในแง่ของอุดมการณ์และก็แนวทางเลือก เกี่ยวกับโครงสร้างทางการเมือง ของประเทศ นะครับ อันที่สองก็ประเด็นที่สำคัญที่เราต้องไม่ลืมก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าเก่านะฮะ อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกมานานแล้ว แล้วก็เป็นป้อมปราการหรือว่า factor of stability เป็นป้อมปราการอันสำคัญต่อเสถียรภาพ สันติภาพและก็ความมั่นคงในภูมิภาคนี้ ไม่มีสหรัฐอเมริกาก็คงจะล่อกันเละเละนะฮะอันนี้ก็ก็ต้องตระหนักอันนี้ด้วยแล้วผมคิดว่ามองจากมุมมองของจีนเองก็คิดว่า สหรัฐอเมริกาก็อยู่ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหากับจีนไอ้กับนะฮะกับไต้หวัน หรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้แต่ว่ามันมีสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกับมามีประเทศหนึ่งที่คอยลังๆ สามสี่ ประเทศเหล่านี้ไม่ไม่ให้มีท่าทีที่จะแข็งกร้าวหรือเผชิญหน้ากับจีน มันก็มีส่วนดีซึ่งผมคิดว่าในส่วนลึกแล้วจีนก็ก็ตระหนักในเรื่องนั้นอยู่ แต่ว่าจีนก็เจ็บปวดทางด้านประวัติศาสตร์เป็น อยู่ในอานัตเป็นอะไรฮะ ลูกไล่ของยุโรปมาในช่วงศตวรรษที่สิบเก้า นะโดยตลอดศตวรรษที่ยี่สิบก็ ต้องมาเป็นศัตรู เพราะฉะนั้น The Middle Kingdom ศูนย์กลางของโลกก็คงจะได้คิดแล้วว่าถึงเวลาแล้ว ที่ต้องกลับมามายิ่งใหญ่ มันก็มีการในแรงผลักดัน ของอดีตทางประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด อันที่สองก็ตระหนักในขีดความสามารถของตนเองว่าสามารถจะขึ้นมาทัดเทียมกับฝรั่งมังค่าได้ แล้วก็ความเป็นชาตินิยมมันก็เกิดขึ้นโดยปริยาย ผมก็ค่อนข้างแปลกใจที่ตอนนี้สถาบันกงจื้อใช่ไหมฮะ แพร่ขยายไปทั่วมันไม่ได้อะไรที่เกี่ยวกับเมาไซตุงเลย มันเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับจีนจีนจีนแท้ๆมันเป็นเรื่องของชาติชาตินิยมต่างๆเหล่านี้มันก็น่าคิดนะฮะว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้ ท่านกงจื้อ เป็นเครื่องมือในการที่ขยายแสนยานุภาพอิทธิพลของของจีน นะคราวนี้ก็ จีนก็ต้องขึ้นกลับมามันก็เหมือนกับเป็นเด็กใหม่เข้ามาในซอยทั้งที่ซอยนี้ก็สหรัฐอเมริกาอยู่อยู่มานาน ก็จะอยู่กันอย่างไร มันก็ทำให้เกิดว่าเอ๊ะงั้นมีการได้แข่งขันหรือเปล่า ผมคิดว่าผมไม่ค่อยไปห่วงเรื่องนี้มากเพราะว่า สหรัฐอเมริกากับจีนนั้นเขามีการพบปะกันเรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกระดับแทบจะมีฮอตไลน์ แล้วก็ตลอดเวลาทั้งปีจะเห็นว่ามีคณะฝ่ายกระทรวงต่างประเทศฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายกลาโหมฝ่ายเศรษฐกิจฝ่ายคลัง ระดับภาคเอกชนพบกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขัน นะฮะในเรื่องแนวคิด ในเรื่องแสนยานุภาพแต่ในขณะเดียวกันเต็มไปด้วยความร่วมมือ จีนต้องขายสินค้าไปที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ยังขายพันธบัตร ให้กับจีนมากมายก็จีนก็ถือพันธบัตรสหรัฐเป็นอันดับหนึ่งของโลก มันก็มีการในพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าไอ้การที่จะต้องแข่งขันกันนั้นมันจะเลยเกินขอบเขตไปได้หรือไม่ผมค่อนข้างจะคิดว่ามันคงไม่ฮะ นั่นเป็นอันที่หนึ่งแต่มันอยู่ที่ว่าประเด็นที่หนึ่งและจีนจะทำตนยังไงผมก็ไม่ค่อยสบายใจในช่วงปีที่ผ่านมาจีนค่อนข้างจะ เบ่งกล้ามเหลือเกิน แล้วมันไม่มีความจำเป็นที่จะไปข่มขู่ญี่ปุ่น แล้วก็โดยเฉพาะกับฟิลิปปินส์หรือเวียดนามที่มีข้อพิพาททางพื้นที่ทางทะเลอยู่ จีนจะขึ้นมายิ่งใหญ่ได้แล้วภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า stoop down นะฮะมากกว่าที่จะยืนมาแล้วก็บอกว่าทุกคนต้องฟังข้านะฮะจะออกสแตมป์ใหม่หรือว่าจะมีแผนที่บนพาสปอร์ตไม่น่ารักนะฮะ หรือว่าจะมีเรือรบออกมาประชิดหมู่เกาะที่พิพาทกับ ฟิลิปปินส์อยู่ นะฮะความยิ่งใหญ่จะต้องมากับความรับผิดชอบแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ผมเองก็ได้เคยมีโอกาสพูดกับผู้นำจีนทั้งในพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ในกระทรวงต่างประเทศในหลายๆโอกาสว่า ว่าอยากจะให้เขา และพูดจา แล้วก็อ่อนอ่อนถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่าเพราะตอนที่เขาเพิ่งจะโผล่ออกมาในโลกนั้น เขาก็เป็นมิตรนะฮะภาษาอังกฤษต้องบอก very nice แต่ว่า today มันค่อนข้างจะ very aggressive นะฮะหลังจาก ยี่สิบ ปีแห่งความสำเร็จ มี dialogue มีอะไรเป็นคู่เจรจากับอาซ่งอาเซียนแล้วเหมือนกับเมื่อประสบความสำเร็จแล้วคราวนี้ข้าจะต้องออกมา เขกหัวกันอันนี้มันก็ไม่น่ารักนั่นก็ในจากมุมมองของของจีนก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นเช่นนั้น แล้วก็ผู้นำรุ่นใหม่นั้นก็คงจะรู้วิธีการใช้อำนาจสถานะของจีน ในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ด้วยสันติวิธี เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือสหรัฐอเมริกานั้นการที่ประธานาธิบดีโอบามาได้รับรางวัล โนเบล สาขาสันติภาพมันเหมือนกับเป็นข้อผูกมัดต่อตัวโอบามาเองว่า เมื่อได้รับรางวัลนี้แล้วสร้างสันติภาพแล้วก็เราก็ได้เห็นแล้วเรื่องเขาไม่ถลำตัวเข้าไปที่อียิปต์ที่ซีเรียที่เยเมน ที่ลิเบีย นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากกับอิหร่านนอกจากเรื่อง sanction แล้วก็เกาหลีเหนือก็ค่อนข้างจะอ่อนๆนะพยายามที่จะ หาทางที่จะโน้มน้าวเกาหลีเหนือแต่ไม่ใช่เป็นในลักษณะของการ เผชิญหน้าเขาก็ถอนทหารออกมาหมดแล้วจากอิรักแล้วก็อีกไม่นานก็จากอัฟกานิสถานหมด นะฮะแล้วก็ในถ้อยแถลงของเขาเมื่อวันรับตำแหน่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เป็นเรื่องของการใช้ การเจรจา สันติวิธีในการที่จะแก้ปัญหา สันติภาพหรือความมั่นคงระหว่างประเทศแต่เขาก็พูดเป็นนัยยะบอกว่าก็หยามข้าพเจ้าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพลังมหาศาล นะแต่เพราะว่าจุดเริ่มต้นคือโอบามาสี่ปีที่ผ่านมาก็ใช้การเจรจาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าให้มากที่สุด และผมหวังว่าจีนจะตอบสนองสหรัฐอเมริกาในเรื่องนี้ นะครับในการพูดจากันเพราะมันก็มีระดับต่างๆที่จะพบปะกันแล้ว กับอันที่สองก็คือกับอาเซียน มันก็ทำสองอย่างพร้อมๆกันได้ คือเจรจากับอาเซียนในภาพรวมเกี่ยวกับไอ้ Code of Conduct นะหลักปฏิบัติการจะทำยังไงเพราะไม่มีเรื่องที่มันอยู่ในความสนใจของประเทศไทยที่เกี่ยวกับทะเลจีนด้วยเพราะว่าการค้าขายของเรานะมันขนส่งทางทะเล เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คู่ค้าสำคัญสำคัญของเรามันก็อยู่ทางนี้นะครับนอกจากจีนก็มีไต้หวัน เกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปมันก็ต้องผ่านทะเลจีนตอนใต้ ไปที่อเมริกาเหนือ แล้วก็อเมริกาใต้ แล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติ มันก็ต้องร่วมมือกัน การเดินเรือที่เรียกว่า Safe Passage มันก็ต้องร่วมมือกัน นะฮะเรืออับปางจะเป็นเรือประมงเรือขนส่งเรือน้ำมงน้ำมันมันก็ต้องร่วมมือกันน้ำมันไหลลงมาอะไรต่างๆที่เรียกว่า Rescue at Sea แล้วก็จีนจะหลีกเลี่ยงประเด็นปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะแล้วจีนจะอ้างว่าทะเลจีนเป็นของข้าทั้งหมดแต่ว่าห้าร้อยปีที่ผ่านมา สำเภาจากอยุธยาก็ไปค้าขายที่จีน ที่โอกินาวา ขึ้นไปถึงเกาหลีใต้ ก็ไม่เห็นมีเรือรบจีนเมื่อสองร้อยปีที่แล้วมาขัดขวางใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไอการอ้างทางประวัติศาสตร์ เมื่อในช่วงที่เมื่อสองร้อยปีที่แล้วมันไม่มีคำว่ารัฐะ หรือประเทศชาติ นะฮะไม่มีการทำแผนที่และแบ่งเขตอาณามันมากันลัทธิอาณานิคม เพราะฉะนั้นจะแอบอ้างอะไรกันแบบนั้นว่าว่าเป็นประวัติศาสตร์ในเมื่อตอนนั้นมันยังไม่มีคำว่าเขตอาณา มันก็ยากลำบาก แล้วก็เมื่อโลกจะไร้พรมแดน borderless ไปแล้ว ประเทศยิ่งใหญ่อย่างจีนนั่นก็ทำให้มัน borderless ไม่ใช่ more border มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามกับจีนเอง แล้วก็จะได้รับความเคารพนับถือมากกว่าที่จะมีความรู้สึกว่าน่าหวาดกลัวแล้วจีนอีกแล้ว นะฮะ พยันตรายจากพรรคคอมมิวนิสต์มันก็หายไปแล้วอ่ะจากลัทธิคอมมิวนิสต์ นะหายไปแล้วแล้วก็ยี่สิบปีมาจีนก็เจริญเอาเจริญเอายิ่งใหญ่เอาก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่โน้มลงมาสักนิดหนึ่ง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มองข้ามฟากไปที่มหาสมุทรแปซิฟิก ก็มีประธานาธิบดีโอบามาซึ่งได้ประกาศแน่ชัดแล้วว่าอยากจะใช้การเจรจา เป็นเรื่องในการที่จะแก้ปัญหานะครับนั่นก็ในภาพรวม ส่วนอันที่สองเกี่ยวกับอาเซียนเอง ไอ้ที่สามเศร้าผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับท่านปลัดเมื่อกี้นี้เพราะว่า อาเซียนไม่ได้ไม่ได้มีสถานะเท่ากับจีนหรือว่าสหรัฐอเมริกาถ้าว่าเป็น อี ยู หรือเป็นญี่ปุ่นก็น่าจะฟังนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่เรื่องของการสามเศร้าเพราะเราไม่ได้มีอำนาจต่อรองใดๆ ที่มันหนักพอต่อจีนหรือว่าสหรัฐอเมริกา มันเป็นเพียงว่าอาเซียนทั้งสิบประเทศจะถามก็ควรจะพูดกับตัวเองว่ากับสหรัฐอเมริกาจะทำสามอย่างห้าอย่างก็ set priority จัดลำดับความสำคัญ จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจก็แค่นั้นกับจีนก็แค่นั้น นะฮะไม่ต้องไปถือหางฝ่ายใดแล้วก็บอกทั้งสองฝ่ายว่าเวลาท่านทั้งหลายช้างทะเลาะกันแล้วเนี่ยชนกันแล้วไม่ไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย นั่นก็น่าจะเป็นประเด็นที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าเราอาเซียนสามารถที่จะพูดได้ในเรื่องทะเลจีนตอนใต้มันต้องเป็นเขตทะเลแห่งสันติภาพให้มีการเดินเรืออันนั้นพูดได้แล้วก็ต้องพูดต่อไป แล้วผมก็ไปเห็นด้วยกับพฤติกรรมของฮุนเซนที่พนมเปญเมื่อปีที่แล้ว ว่าจะพูดอะไรเลยไม่ได้ นะฮะมันต้องทำมาค้าขายกันนี่มันทะเลจีนมันเป็นทะเลหลวงจะพูดกันยังไงก็ตามแล้วมันเป็นทะเลหลวงมาห้าร้อยปีแล้วจะมีกฎเกณฑ์ใหม่ไม่ได้นะฮะส่วนใครเป็นเจ้าของเกาะอะไรก็ก็เจรจาสองฝ่ายกันไปเป็นคู่ๆไปมันก็ไม่ได้มีใครว่า ว่าอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นอาเซียนอยากจะทำอะไรกับสองประเทศนี้ก็เราก็ list ของเรามาว่าอะไรที่ทำได้ก็ทำได้แต่ว่าไม่ต้องไปอะไรฮะถือหางอันนี้เป็นประเด็นที่สองเราก็ถือหางไม่ได้ เพราะว่าภายในอาเซียนทั้งสิบประเทศนั้นมันคิดอ่านไม่เหมือนกันผลประโยชน์มันก็ไม่เหมือนกัน กัมพูชาต้องอยู่ได้เพราะว่าเงินจากจีน นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญลาวก็ไม่อยากจะทะเลาะด้วยแต่ลาวยังเกรงใจเวียดนามอยู่รู้สึกระยะหลังๆฮุนเซนไม่ค่อยจะเกรงใจเวียดนาม ก็ก็ไม่เป็นไรไม่ให้เห็นว่านะฮะ ส่วนอุดมการณ์มันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ลาวกับเวียดนามเขาก็ยังคอมมิวนิสต์อยู่ในแง่อุดมการณ์เขาก็ไปกับจีนได้เรามันก็สังคมประชาธิปไตยเต็มที่หวังว่าไม่ถอยหลังนะฮะเข้าครองเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนั้นไม่ไม่เอาด้วย แล้วก็พม่าก็เริ่มเป็นประชาธิปไตยแล้ว ไอ้ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมีท่าทีร่วมกันในเรื่องการเมืองความมั่นคงระหว่างประเทศมันค่อนข้างจะยากลำบากเพราะว่าไอ้โครงสร้างทางการเมือง ภายในของอาเซียนมันไม่เหมือนกัน นะฮะมันมีเรื่องที่น้อยมากที่จะมีท่าทีร่วมกันได้ในอดีตในตอนที่มีอาเซียนหกประเทศ มันก็มีท่าทีร่วมกันร่วมกันได้ง่ายในเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นไปในเขมรสงครามกลางเมืองนะฮะตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นสามฝ่ายอะไรพวกนี้โหวตกันที่ ยู เอ็น มันก็ทำง่าย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสิบประเทศไปแล้วอุดมการณ์ไม่เหมือนกันโครงสร้างทางการเมืองไม่เหมือนกัน นะครับมันก็ต้องมานั่งคุยกันนะฮะว่าที่จะหาประเด็นอะไรที่จะเป็นคล้ายๆกับ common element เรื่องที่จะมีท่าทีร่วมกันได้ นะฮะมันก็ง่ายช่วงเราเป็นประธานอาเซียนอยู่ก็เคยเสนอเรื่องการปราบปรามโจรสลัด เรื่องกองกำลังสันติภาพ ท่าทีต่อประเด็นปัญหาตะวันออกกลางก็ง่ายหน่อย นะไอ้ต่างๆเหล่านี้แต่ว่าพอมันจีนกับสหรัฐอเมริกาทะเลาะกันแล้วผมว่าเรายืนอยู่เฉยๆอำนาจต่อรองเราไม่เพียงพอแล้วเราไม่ต้องมี aspiration ความเพ้อฝันว่าเราจะเป็นเป็นท้าวมลีวราชอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ ก็ขอโหมโรงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านทูตค่ะ ดิฉันสรุปสั้นที่สุดนะคะ อาจจะไม่คลุมประเด็นสักเท่าไหร่ ท่านทูตเสนอว่าประเด็นแรกก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนั้น ท่านทูตมองว่าสหรัฐนั้น โดยเฉพาะในในสมัยของประธานาธิบดีโอบามานั้น ก็ระมัดระวังตัวมากในเรื่องที่จะเผชิญหน้าไม่มีการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากัน ใช้วิธีการเจรจามากกันนะคะ แล้วก็ท่านทูตหวังว่าจีนนั้นจะทำตามด้วยนะคะ ท่านทูตแสดงความเป็นห่วงจีนอยู่มากว่าจีนแสดงความ ความ อำนาจบาตรใหญ่เหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือประเด็นเรื่องทะเลจีนใต้นะคะ น่าสนใจมากตรงที่บอกว่า ประธานาธิบดีโอบามาดูเหมือนว่าจะระวังตัวมากเพราะว่ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพหรือเปล่าคะท่านทูตกำลังจะแนะนำต่อไปหรือเปล่านะว่ารางวัลนี้ควรจะให้แก่ผู้นำจีนบ้าง อย่างนั้นหรือเปล่านะ
ไว้ทีหลังได้
อันนั้นนี่อาจจะต้องเรียนถามท่านท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จุลชีพต่อไปนะคะว่าถ้าผู้นำจีนได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจริงนี่จะเป็นยังไงนะคะ ประเด็นต่อไปที่ท่านทูตพูดถึงก็คือว่า อาเซียนเองนั้นไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความขัดแย้งสองมหาอำนาจนี้ถ้าเผื่อมีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีอำนาจต่อรองกับกับสหรัฐหรือจีนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเพ้อฝันว่าเราสามารถที่จะเป็นตัวกลางระหว่างเขาได้นะคะดิฉันเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ขอเชิญท่านอาจารย์จุลชีพค่ะ
Assertive นะครับเข้มข้นนะครับบางคนก็บอกว่า aggressive เลยนะครับแข็งกร้าวนะครับ